สวัสดีครับ ร่วมด้วย 482 นายทองสุข สุภาพันธ์ ปีนี้อายุ 62 ย่าง 63 ผมก็ทำงานประจำคือขับรถแก๊ปมีเหตุงูเข้าบ้าน กุญแจตกท่อ แมวติดบนหลังคา ผมก็จะไปช่วยเหลือประชาชน อุปกรณ์ที่ผมติดตัวไปตลอดก็คือไม้จับงู ศูนย์แจ้งมาว่างูเข้าบ้าน ผมจะติดไว้อยู่ข้างรถแบบนี้ตลอดครับ กุญแจตกท่อ ผมก็ถามว่าเป็นท่อปูนหรือท่อเหล็ก น้ำลึกขนาดไหน ผมจะได้เตรียมกางเกง ชุดเรียบร้อย ใช้แล้วก็ต้องทิ้งเลย อันนี้แม่เหล็กอยู่ตรงนี้ครับ แม่เหล็ก รถวอ18ระบบแบตเตอรี่ ตัว jump start นี่ ไปช่วยเหลือประชาชนประสบความสำเร็จทุกคันครับผม ผมเป็นอาสามา 20 กว่าปี มีเจ้าหน้าที่จราจรชุดนี้เลยนะ เยี่ยม แล้วก็มีทั้งประชาชนพลเมืองดี ช่วยผมและช่วยจับลงมา ทุกคนมีส่วนร่วมเขาสนับสนุนเต็มที่เลย เพราะงูมันอยู่สูง ภูมิใจตัวนี้มากครับ และที่ผมไปทำงาน ผมก็ต้องมี buddy รวมด้วย482ก็ช่วยผมได้เยอะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสุวิมลรุ่งโกมลนะคะรหัสร่วมด้วย472ค่ะในจิตของตัวเองก็คือชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะชอบช่วยเหลือคนสังคมทุกวันนี้ก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะแย่นิดหนึ่งนะคะอยากจะให้ทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะมีอะไรก็คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยกันสร้างความดี ด้วยกัน